โอเคครับ ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็จะพามาดูนะสำหรับเกม Spirit Master ในการหาตัวละคร SS บวกนะครับผม ตอนไต้หวันนะครับผมดอง ID ไว้แล้วผมก็กลับมาเล่นตอน ถังซานเทพสมุทรเข้ามานะครับ ตอนนั้นนะผมเลเวลแค่ 32 นะครับอ่ะก็จะมีตัวของถังซานเทพสมุทรเข้ามานะ เดี๋ยวผมจะไล่ไทม์ไลน์ให้ด้วยนะสำหรับตัวละครที่มาก่อนในส่วนของถังซานเทพสมุทรนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลย นี่ก็จะเป็นถังซานเทพสมุทรตัวที่โกงที่สุดนะครับอ่ะ มาดูกันครับผม ตัวละครตัวแรกที่เข้ามาสำหรับเซิร์ฟไต้หวันนะครับ หรือว่าเซิร์ฟ EN พวกเนี้ย มันจะเป็นในส่วนของถังห้าวนะครับ ที่ จะเป็นให้เราแลกเศษก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นปอไซซี เป็น 6 ปีกนะครับผมจะเป็นถังเฉิน แล้วก็เป็นปีปิตงนะครับ แล้วก็จะเป็นหลงหลง แล้วก็จะมาในส่วนของถังซานเทพสมุทรแล้วก็จะปิดท้ายด้วย เสี่ยวอู่นะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะปิดท้ายด้วยเสี่ยวอู่นะอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงการหา ตัวละครนะครับ เราจะหาจากไหน แล้วเราจำเป็นที่จะต้องเก็บตัวไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ ตัวที่เราต้องเก็บเลยเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องซื้อกล่องในส่วนของปีปิตงนะครับ กล่องปีปิตงเนี่ยมันก็จะมีตัวละครถังห้าวปอไซซีหกปีก ถังเฉิน แล้วก็ปีปิตงอยู่ในนั้นด้วย ถ้าเขาเอากิจกรรมแล้วเขาเร่ง patch เอาปีปิตงเข้ามาก่อนนะครับ อันนี้ในกรณีที่เอาปีปิตงเข้ามาก่อน แต่ถ้าในกรณีที่เขาเอาถังห้าวเข้ามาก่อนเนี่ย มันก็จะมีแค่เศษถังห้าวแค่ตัวเดียวนะครับผม หรือว่าถ้าเขาเอาปอไซซีเข้ามา มันก็จะมีเศษถังห้าวด้วย ก็คือจะมีเศษของตัวก่อนหน้านั้นน่ะให้เราแลก เลือกเอาระหว่างว่าเราจะเอาในส่วนของตัวก่อนหน้านี้ หรือว่าจะเอาตัวของตัวปัจจุบันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามันจะมีเศษตัวละครปัจจุบันเนี่ย ให้เราแลกแยกจากนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ถ้ามีแยกเนี่ยก็จะโอเคขึ้นนะ เพราะว่าผมก็ลืมเหมือนกัน นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย ผมก็ไม่ได้ดูคลิปนี้มาก่อนนะ ลืมเหมือนกัน 2 ปีกว่าแล้ว ใครก็ย้อนกลับไปดูได้นะ คลิปนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน คลิปถังซานเทพสมุทรนะครับ พิมพ์ไปใน YouTube อะ soullandreloaded นะครับนี่ก็จะเป็นภาพเก่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแพ็คเติมเงินนะครับขอกอไปนิดนึง เดี๋ยว ให้ดูแพ็คเติมเงินก่อนแล้วกันเนาะ เติมเงินใช่ว่ามันจะได้เศษเยอะนะ เดี๋ยวจะให้ดู เติมเงินเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันได้เศษเยอะนะครับ มันก็ได้เศษ1เศษอย่างเงี้ย เติม 33 หยวน 1 เศษ 170 หยวนเนี่ย 5 เศษนะครับ 270 หยวนเนี่ย 8 เศษนะ แล้วมันก็จะมีเศษกล่องนะครับ ตัว SS บวกตัวเก่าๆเนี่ยมาให้เราเนี่ยได้แลกด้วยนะครับผม มันก็จะได้ตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือแบบเติมเงินนะ ถือว่าค่อนข้างแพงเนาะ ในส่วนของการเติม ถ้าคุณจะเติมเอาถังซานมาเล่นก่อน นี่ครับผม อ๋อ นะครับมันจะมีเศษตัวปัจจุบันก็คือ100เพชรนะครับใช้100เพชรในการแลกเศษ1เศษมันจะได้ทั้งหมด80เศษครับผมได้80เศษผมจำได้ว่ามันจะมีให้เราล็อกอินรายวันได้อีกนะได้ประมาณ90เศษใช่ น่าจะได้ประมาณ90เศษนะแล้วก็จะมีในส่วนของกล่อง SS บวกเนี่ยมาให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีกล่องคาร์ด SS รวมถึงคาร์ด S ให้เราด้วยราคาก็อยู่ที่กล่องละ100เพชรนะแต่ว่าไม่รู้เซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะครับ80กล่องก็เท่ากับว่า 8,000 เพชรนะครับ 8,000 เพชรเนาะก็เท่ากับว่าเศษละ100อ่ะ150เศษก็เท่ากับว่า 15,000 เพชรนะครับแต่ว่ามันมีให้เราแค่นี้ก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ก็เป็นเศษของถังซานเทพสมุทรนะครับที่เป็นตัวใหม่ถ้ามันเป็นถังห้าวก็จะมีแค่ถังห้าวนะครับเป็นเศษให้เราแลกตรงนี้แล้วก็จะมีกล่องเป็นคาร์ด SS ให้เราแลกตัวละครอื่นๆนะครับอันนี้ก็ผมก็เสียไป 8,000 เพชรนะ ก็ได้ถังซานเทพสมุทรมายังไม่ถึงครึ่งตัวเอ้ยเกินครึ่งตัวยังไม่ได้ตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นการเติมเงินนะครับ ก็จะมีกล่องพวก SS บวกนะครับที่เป็นตัวเก่าๆนะอันนี้คือของถังซานนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าของไทยเนี่ยมันจะมีตัวไหนเข้ามาก่อนนะครับถ้ามีแค่ถังห้าวเข้ามามันก็จะมีกล่องแค่ระดับ SS ให้เราแลก SS นี่ก็คือมีทุกตัวเลยแต่ว่าผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยแลกเป็นถังลับนะครับ มันก็จะมีกล่อง SS 50 กล่องนะเราก็เอาไป อัพ skill แต่ว่ามันอัพไม่ได้หรอกมัน50เศษอ่ะเราต้องมีตัวซ้ำด้วยนะครับก็แนะนำให้เอาไปทำตัวซ้ำแล้วกันแต่ว่าที่แนะนำสุดเลยก็เป็นถังซานอาวุธลับนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้ให้เรามาแลกของได้นะครับ ไอเศษพวกนี้เราก็ต้องแลกเก็บไว้ด้วยเพราะว่าพวกนี้ก็สำคัญเหมือนกันตัวละครคาร์เอสเอาไว้ทำดาวนะครับ นี่ก็ผมก็มาดูเรื่องของการเติมเงินนะ ใครจะมาดูคลิปนี้จริงๆก็ไปดูใน YouTube ได้นะครับนี่มันก็จะมีกิจกรรมมาด้วยนี่ก็เป็นเติมเงินอีกนะครับ เติมเงินเนี่ย30หยวนเนี่ยเติมได้30ครั้งนะ30หยวนก็ได้2เศษเนาะ แล้วก็ กิจกรรมตรงนี้นะครับเราจะอธิบายให้ฟัง กิจกรรมตรงนี้มันจะต้องซื้อเหรียญครับซื้อเหรียญแล้วเอามาหมุนตรงนี้มันก็จะได้รับของตามนี้เนาะ มันจะให้เราเลือกนะมันจะให้เราเลือกของแรเนี่ย2อย่างนะครับผมก็เลือกเป็นเศษตัว SS บวกแล้วก็น่าจะเป็นแบบไอ้สีส้มๆเนี่ยที่เอาไว้ซื้อ ในส่วนของอุปกรณ์โจมตีนะครับเป็นแบบวิญญาณยุทธเนาะ ก็เหรียญก็ตามนี้นะ เหรียญนะครับ ซื้อฟรีนะครับผม10เหรียญในราคา 2,000 เพชรกับ10เหรียญในราคา 5,000 เพชรก็เท่ากับว่า เราเสียไป 8,000 เพชรแล้วใช่ไหม 8,000 เพชรบวกอีก 2,000 ก็เป็น 10,000 ก็เท่ากับว่า 15,000 นะสำหรับตรงนี้นะ แต่ว่าอันนี้คือกิจกรรมของถังซานเทพบุตรนะมันอาจจะไม่เหมือนกับตอนที่เปิดเซิร์ฟไทยนะครับว่ามันจะเป็นอันไหนเนาะ ผมซื้อไหมเนี่ย ค่อนข้างแพงเอาเรื่องอยู่นะ ไม่รู้ว่าซื้อหรือเปล่า มาน่าจะไม่ได้ซื้อนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของการที่เราจะแลกเศษตัวละคร SS สักหนึ่งตัวนะครับผมก็เตรียมเพชรไว้ประมาณ 8,000 เพชรแต่ว่าไม่รู้นะว่ามันจะเพิ่มราคาหรือเปล่านะครับสำหรับในส่วนของการที่มันเป็นกล่องมาให้เราแลกเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะครับถ้าผิดพลาดไงต้องขออภัยด้วยนะสำหรับในส่วนของไทม์ไลน์ผมไม่มั่นใจจริงๆเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟไทยเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาตัวอะไรเข้ามาก่อนนะครับถ้าเอาถังห้าวก็จะเป็นถังห้าวหรือว่าถ้ามันเป็นตัวใหม่เลยถัดจากถังเฉินเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ปีปิตง SS บวกนะอย่างที่ได้ดูกันไปเนาะสำหรับในส่วนของตรงนี้นะ ก็จะเป็นปีปิตง SS บวก ตรงนี้เนาะนี่เลยต่อจากถังเฉินนะครับเป็นปีปิตง SS บวกถามว่าเราต้องเก็บไหม เราก็ต้องเก็บนะเอาจริงๆเพราะว่า เราต้องมีทุกตัวในการที่เราจะปลดล็อกในส่วนของ skill F นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บปีปิตงด้วยแต่ว่า เราอาจจะเก็บ ต้องเก็บอะไรเอาง่ายๆต้องเก็บไม่อาจจะเก็บหรอกเราต้องเก็บแต่ว่ามันต้องใช้เวลาก็คือ2รอบนะครับรอบเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับนอกจากคุณจะเติมเงินแล้วก็อย่างที่บอกไป rate เติมเงินมันค่อนข้างที่จะแพงนะครับแล้วก็มันจะมีกิจกรรมให้เราหาเศษนู่นนี่นั่นได้อีกนิดนึงนะครับต้องรอดูว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยว มีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้แล้วกันเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้ากันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ